แม่กำปองไหวไหม นี่คือคำถามเมื่อเก้าปีก่อน จากคำถามเล่นๆนำมาสู่คำถามจริงจังในวันนี้ รู้จักแม่กำปองมานานเพราะเราเป็นคนในพื้นที่ คือหมู่บ้านต้นแบบในการพึ่งพาตัวเอง ทั้งวิถีชีวิตและการใช้พลังน้ำจากแม่น้ำปั่นไฟใช้กันในหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งก็ไม่ไกลจากเชียงใหม่มากนัก ด้วยสภาพของความน่ารักของชุมชน คำถามนี้ไม่ได้คาดหวังว่าแม่กำปองจะกลับมาเหมือนเดิมแต่ไม่อยากให้หมู่บ้านที่เงียบสงบน่าค้นหาในอดีตหายไป ด้วยจำนวนผู้คนที่หลั่งไหลกันเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง ความทรงจำเก่าๆเมื่อเก้าปีก่อน ย้อนกลับมา เมื่อมีโอกาสกลับเข้ามาแม่กำปองอีกครั้ง ในวันเวลาที่ใครๆก็พูดถึงแม่กำปอง หมู่บ้านเล็กๆ ที่มีมาจากแม่น้ำและดอกกำปอง ที่มีในชุมชนกลายเป็นชื่อหมู่บ้านที่เป็นเป้าหมายของนักเดินทาง สายน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้ง ไหลผ่านนำความชุ่มชื้น มาให้หมู่บ้านเล็กๆ ไม่เว้นวันบรรยากาศความเรียบง่าย กลายเป็นจุดแข็งของชุมชน ที่ถูกหยิบยกขึ้นมา เพื่อทำให้พื้นที่มีมูลค่า ใบเมี่ยง ใบชา กาแฟ ถูกนำมากลายเป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้าน ผู้คนได้รู้จักหมู่บ้านมากขึ้น ควันไฟยังคงอ้อยอิ่งตามวิถีชีวิตชุมชน ที่บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต ที่ยังคงแบบดั้งเดิม เป็นเสน่ห์ที่คนเมืองน้อยนักจะได้สัมผัส ความสงบบนท้องถนนยังคงเป็นที่พักผ่อนของเพื่อนตัวน้อยของมนุษย์ เมื่อเดินผ่านบ้านใดในยามนั้น ก็จะมองเห็นดอกไม้สวยๆข้างทางให้ได้ยน ไม่ต้องหลบหลีกผู้คน มีร้านกาแฟเล็กๆ พอได้นั่งพักทักทายกันแบบสบายๆ มีโอกาสได้เข้าวัด ได้ยนพันไม้ต่างๆ ที่ได้อาศัยชายคาวัด เป็นที่ก่อกำเนิด บ่งบอกถึงความชุ่มชื้น ที่มองแล้วสุขใจ กับชีวิตที่ค่อยๆดำเนินไป ผ่านไปปีแล้วปีเล่า ฉายภาพเก่าๆซ้ำๆ วัดที่สงบเงียบ ตามนิสัยใจคอของผู้คนในหมู่บ้าน อีกเก้าปีต่อมาที่ผมย่างก้าวเข้ามาในหมู่บ้าน ตามกระแสเรียกร้องจากเพื่อนๆต่างแดน ที่ถวิลหาหมู่บ้านในฝัน ภาพเก่าๆในอดีตของผมหายไป ภาพใหม่ปรากฏ ความสูงวัยของเรามันมาไกลขนาดนี้ หรืออย่างไร แม่กำปองเมื่อเก้าปีก่อน หายวับไป เป็นแม่กำปองที่หมายปองของคนทุกๆวัยที่ต้องมาเช็คอินตามคำนิยมของคนรุ่นใหม่ เธอมาได้ ฉันก็ต้องมาได้ กลายเป็นเมืองที่แออัดไปด้วยผู้คนและร้านค้า รถราต่างๆเนืองแน่น ถนนที่ว่างเปล่าไม่มีอีกแล้วในวันนี้ คนแปลกหน้าที่ห้ามพวกเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะสถานที่แบบนี้มีจำกัดในการตามหา
รถจากชั้นล่างอย่างเดียว แล้วก็ใช้
คงต้องปล่อยให้หมุนไปตามกระแสโลกหรืออย่างไร
รถรับจ้างส่งขึ้นมา บ้านอยู่ต่อ
แล้วแม่กำปองจะไหวไหม
นี้ทำให้เสีย
จริงมันควรจะเป็นเช่นนั้น
นี่ ชัยมิตรนะครับแบกกล้องท่องฝันนะครับนี่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อุปกรณ์ครบ อุปกรณ์ครบ
สำหรับถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอไปพร้อมกัน
ครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ two in one
Two in one
ภาพนิ่งก็ได้ ภาพเคลื่อนไหวก็ได้
ผมชัยมิตรไฟทึกครับ วันนี้ จะนำเรื่องราวการเดินทางด้วยจักรยานนะครับ นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกัน วันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนที่โรงพยาบาลสวนปรุง วันนี้นะครับ เราจะนัดเจอกันแล้วก็ไปปั่นจักรยานกันรำลึกถึง สมัยเมื่อครั้งอยากจบมาทำงานใหม่ๆครับ ผมกำลังจะออกจากบ้านครับ ก็มีเตรียมอุปกรณ์ ต่างๆ ก็มีทั้งถุงมือถุงเท้า แล้วผมก็จะเอาจักรยานนะครับ ใส่รถไป แล้วเราก็จะขับรถจากที่ดอยสะเก็ดนะครับ เดินทางกันต่อไปที่แม่กำปองติดตามชมกันได้ครับ นี่คือจักรยานที่จะ นำไปปั่นในเช้านี้นะครับ มีเจ้าแมวน้อย มาเลยเธอมาเลยเธอมาเลยมาเลย น้องมาเลยน้องมาเลย ตามมาตามมา นี่ก็คือจักรยานที่จะนำไปปั่นวันนี้นะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ เราประยุกต์เอาครับ วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมาย เราจะเดินทางกันแล้วนะครับ จะใช้จักรยาน ผมนำจักรยานขึ้นรถนะครับ ใส่รถ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ มีเจ้าตัวเล็กมาคอยนอนอยู่ด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการหลวงตีนตกครับ เราจะปั่นจักรยานขึ้นไปที่แม่กำปองนะครับ
อันนี้เรากำลังเตรียมจักรยานนะครับ เตรียมความพร้อม ในการจะขึ้นเขาแล้วก็เตรียม หยอดโซ่ใส่น้ำมันให้เรียบร้อย เพื่อความคล่องตัวในการปั่น
วันนี้เรามาสองคนนะครับ
สองคนจักรยานสามคัน
อ่า วันนี้เรากำลังจะขึ้นขึ้นดอย
ปั่นขึ้นแม่กำปอง เรามาจอดพักรถที่โครงการหลวงตีนตก อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมีบรรยากาศ ให้ชื่นชมก็จะมีเรือนสาธิตการผลิตไม้กระถางนะครับทางด้านซ้ายมือของเรา นี้แม้ว่าอากาศจะ มืดครึ้มแต่ก็ยังมี แขกผู้เข้าชมก็มาเยี่ยมชมโครงการหลวงของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการ มีกาแฟอร่อยครับ เดี๋ยวเราไปแวะ
อืม
ชิมกาแฟกัน
อืม ขนมใช้ได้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 พ่อหนุ่ม
เชิญเลยครับ
นี่อีกคันหนึ่งของเรานะครับ
คันนี้ คันนี้ไม่ได้ล้างมาสิบปีแล้ว
แต่ต้องหยอดน้ำมันเครื่อง รถไปถึง
เฮ้ย ยาไอ้รองเท้า
ทำไม
ตาย รองเท้าหลุด
อืม
ไอ้หมูรองเท้าหลุดจริงเหรอ
อะไรมันหลุด ไอตัวลอกมันนะ
ตัวยางเลย ไอ้ตัวพื้นเลย ต้องไปซื้อ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านกาแฟ ดอยหลวงตีนตกนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นขึ้นไปที่ แม่กำปองกันนะครับเราคบกันมานานแล้วครับสองคนเราเราอาจจะเลิกคบกันก็วันนี้แหละครับ
ถ้าใครเหนื่อยไม่มีแรงทิ้งแน่เลย
ยี่สิบปีที่คบกันอาจจะจบวันนี้นะครับ
อืม
คอยดูว่า มันจะไปรอดไหม ตอนนี้ก็มีรถทยอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปที่ แม่กำปอง นี่ก็เป็นทริปแรกนะครับที่ผมจะปั่นจักรยานขึ้นที่นี่ และ อาจจะ เป็นทริปเดียวมั้ง
ทำเรื่องแล้วค่ะ
ที่นี่นะครับบรรยากาศสวยงามครับก็จะมีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ตรงข้างทาง ใครที่จะเดินทางขึ้นไปนะครับก็ใช้บริการที่นี่ได้นะครับลักษณะของถนนก็จะเป็นลักษณะ ลาดยางอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็จะมีทางที่ขึ้นลงขึ้นเขาค่อนข้างที่จะ ดูแล้วเอาเรื่องเหมือนกันนะครับจากระยะทางที่เข้ามาจากปากทาง ถ้าไม่ไหวก็จูงแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราตามมันไป
ไม่จริงก็ไม่ต้องใช้เลยเฮ้ย
ไม่ต้องใช้ครีมไม่ต้องใช้
อือฮึ
ใช้ผ้าขาวม้า
เออ
ตอนนี้เราก็จะใส่อุปกรณ์ ปั่นไม่เก่งหรอกแต่อุปกรณ์ครบ
<laughs> ดอยคำคอฟฟี่ โครงการหลวง
อุปกรณ์ผมก็ซื้อไม่แพงครับใช้ของจีนครับ
อืม อืม ใช้งบในการปั่นครั้งนี้สองหมื่นบาท รวมจักรยาน
อันนี้กำลังฝึกใช้กล้องอยู่นะครับ เดี๋ยว <laughs> อันนี้ช่างภาพมือใหม่นะครับ
<laughs> มือใหม่ครับ ช่างภาพมือใหม่
เดี๋ยวเราจะลุยด้วยกัน
ครับ
ตอนนี้กำลังฝึกปรับกล้องอยู่นะครับ
อืม
ตอนนี้คือกดถ่ายภาพ
กดถ่ายภาพ อันนี้ จะดูวิว
ตอนนี้เราอยู่ที่ตีนตก เราจะปั่นขึ้นดอยจากโครงการหลวงตีนตก เรามาดวลกันหน่อย
อืม อันนี้
เรามากันสองคน
จะไปปั่นรถถีบหรือว่าจะไป
จะถึงไหนไม่รู้นะครับ
แค่ต่อยมวยครับเนี่ย
นี่ครับคือโครงการหลวงตีนตก
เดี๋ยวเราจะไปดู
ตีนเราจะตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
จุดเริ่มต้นปั่นจักรยานของเราสองคนในวันนั้นนะครับ บรรยากาศถนนหนทางเมื่อเก้าปีก่อนว่างมาก ที่ทำให้เราสามารถปั่นจักรยานท่องเที่ยว ในหมู่บ้านได้อย่างสบายๆ ไม่มีรถรามากมายเช่นปัจจุบัน
เริ่มปั่นขึ้นดอยแล้วนะครับ
ตลอดเวลาการปั่นของเรา
ตอนนี้เราจะปั่นขึ้นดอยไปที่แม่กำปอง
ก็คือ ปั่นจักรยานตามถนนในหมู่บ้านที่รู้สึกปลอดภัยในการขับขี่ ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับ ภาพอาจจะสั่นไหวนะครับ เพราะเทคโนโลยีของกล้องในอดีตไม่มีระบบการสั่นเหมือนในปัจจุบันนะครับ
อยู่ที่กิ่งอำเภอเมืองปาน
ปั่นมาไม่ไกลมาก แค่ประมาณ
นี่คือช่างภาพของเราอีกคนนะครับ
กิโลกว่าๆนะครับ เล่นเอามือใหม่ที่เพิ่งหายจากเป็นไข้อย่างผมออกอาการเหนื่อยล้า
โตน้อยกว่าผมนิดนึง โอ้ตัวนี้สวยครับ
เพราะถนนชันเอาเรื่องพอสมควร
ข้างทางตัวนี้สวยเลย
แตกต่างจากเพื่อนซีของผมนะครับ ที่เขาปั่นมาตลอดในช่วงเวลาว่าง เราไปติดตามชมบรรยากาศ ของแม่กำปองเมื่อเก้าปีก่อนกันนะครับ
เรามาถึงทางแยก ถ้าเราตรงไปไปแม่กำปองนะครับ เดี๋ยวซ้ายเป็นบ้านป๊อก แล้วก็บ้านแม่ลายนะครับ เราเดินทางกันต่อครับ เราเริ่มปั่นขึ้นดอยแล้วครับ มันเริ่มกินแรงผมแล้วครับ สวัสดีครับ หมดแรงแล้วครับ
เซตเกียร์ให้ดี
ขาอ่อนไปแล้ว
ก่อนที่จะค่อยๆขึ้นไปตรงนี้
ดูหน้าคุณเสือด้วยครับ ทาครีมหน้าขาวเลยครับ โอ้โห
สามสิบองศา
ขาวเป็น แดงจังกึมเลย
องศาได้
มือไม้สั่นไปหมดแล้วครับ
อยากจะกลับลงทางนี้แต่เราไม่รู้ว่าอนาคตไปที่ไหน
นี่คือช่างภาพของเราหนึ่งคนนะครับ หล่อน้อยกว่าผมนิดนึง โอ้ตรงนี้สวยครับ
ในพิษสงของเนินต้อนรับของเราเล่นเอาคุณชัยมิตร ลิ้นห้อยแล้วครับตอนนี้ต้องจูนแล้ว <laughs> ตอนนี้ เสือภูเขากลายเป็นแมวแล้วครับตอนนี้
ลงทางนี้ไหม
หาทางกลับไม่ถูก
ขาอ่อน
อ่านั่นนะข้อดีของการมีขาตั้งใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยนะครับ เป็นไงบ้างครับ คุณชัยมิตร
อ๋อ
ทริปแรกของเรา
ถ้าจะเลิกกันวันนี้
เราจะเลิกคบกันวันนี้แหละ
ชันมาก แทนที่จะพาเราออกทริปที่มันทางเออสบายหน่อย
ทริปแรกทริปแม่กำปองครับทริปที่ใฝ่ฝันเดี๋ยวเราไปถึงแม่กำปองแล้วเราจะมีความสุขครับ
ไม่ต้องกลัว ไม่น่าจะถึงอ่ะ
เหลืออีกสามกิโลครับท่านตอนนี้เราได้มาหนึ่งกิโล
มันจะถึงไหมเนี่ย
<laughs> ก็เส้นทางจากเดิมที่เรา ลาดชันมาขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ข้างหน้า ก็ยังไม่เห็นวี่แววทางลงนะครับยังขึ้นเขาชันไปเรื่อยๆ <laughs> เล่นเอาคุณชัยมิตรหนักใจนะครับในต้องจุก เดี๋ยวต้องเตรียมเซต เตรียมเซตเกียร์ให้ดี
ขาอ่อนไปแล้ว
ก่อนที่จะค่อยๆขึ้นไปตรงนี้มีอีกเนิน
ดูหน้าคุณเสือเลยครับทาครีมหน้าขาวเลยครับ
ประมาณ ประมาณสามสิบองศา
ขาวเป็น
สามสิบถึงสี่สิบองศาได้
แดงจังกึมเลย
คุณชมิตรอยากจะกลับลงทางนี้แต่เราไม่รู้ว่าอนาคตไปที่ไหนนะ
มือไม้สั่นไปหมดแล้วครับ
อ๋อเห็นแล้วครับเป็น
โครงการไฟฟ้า
โครงการไฟฟ้าพลังน้ำ
อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
แม่กำปองหนึ่งและสองอ๋อ ครับ
หน้ามืดแล้ว
นี่ได้ยินเสียง Flight of Gibbon นะครับได้ยินเสียงผู้คน อยู่ในหุบเขาไกลๆ เอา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  รถอยากจะขึ้นละหรืออยากจะลง นี่สภาพม้าของผม นอนแองแมงไม่อยากจะขึ้นไปต่อแล้วครับ คุณชัยมิตร มีปัญหากับเรื่องโซ่นะครับ โซ่ไม่ยอมปลดให้ ไม่ยอมปลดโซ่ตัวสักทีเนี่ย ตอนนี้ ขึ้นเนินมา ตั้งค่าขึ้นเนินครับโอ้โห เส้นทาง ลำบากน่าดู มีมีปัญหาเรื่องโซ่ไม่ยอมปลด เดี๋ยวช่วงขาลงเราค่อยปลดมัน ขายันขึ้นมันจะไม่ค่อยไป เป็นเทคนิคการปั่นนะครับ ตอนนี้เราได้มาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านแม่กำปอง เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์มีโฮมสเตย์นะครับ ได้ยินเสียงน้ำตก มาไกลๆ บรรยากาศตอนนี้
นี่ถึงหมู่บ้านแล้วใช่ไหม
ถึงหมู่บ้านละ
ผม
ใช้มิตรเตรียมอุปกรณ์ การถ่ายภาพ
ผมทิ้งอุปกรณ์ไปช่วง
มืออาชีพทิ้งอุปกรณ์ไปชั่วขณะเพราะว่าเหนื่อย จะเป็นลมก่อนนะครับ เราจะไปหาอาหารกินข้างหน้านะครับ รองท้องก่อนเพิ่มพลังให้คุณชัยมิตร
เราจะนอนพักกันที่นั่นสักชั่วโมงหนึ่ง
เอาไปชั่วโมงเลยนะ กลับบ้านมืดไปเลย
เรา เราถึงบ้านแม่กำปอง
ชุมชน ซี บี พี
คืออะไร
บ้านแม่กำปองหมู่ที่สามตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ สโลแกนของหมู่บ้านนี้ ธรรมชาติมากล้นผู้คนน้ำใจดี มากมีดอกเอื้องดิน สู่ถิ่นเมี่ยงชาและกาแฟ มียาสมุนไพรนะครับ ชื่นฉ่ำน้ำใจ น้ำตกเย็น เห็นวิวทิวเขาสวย ร่มรื่นด้วยสวนสนบนม่อนล้านอืมนี่สโลแกนเขายาวเลย
อืม
สู้ๆ
ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่ถ้า
เมื่อกี้หน้าผมดำนะครับตอนนี้หน้าผมขาวตอนนี้คุณจะมีหน้าดำแล้ว
นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนคบกันมานานเนี่ยเราคงเลิกคบกันละ
สู้สู้สู้
หลอกเรามาทริปแบบโอ้โหประเดิมแมตช์แรกนะครับเออ
ประมาณสองกิโลแมว
ตอนนี้ก็มีรถนักท่องเที่ยวนะครับทยอยขึ้นมากันเรื่อยๆนะครับ
ครับทยอยขึ้นมากันทางนู้น
นี่มาจากทางฝั่งเชียงใหม่
มีเสียง
จะมีมอเตอร์ไซค์มากันค่อนข้างเยอะ
เสียงมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว
นี่เราจักรยานส่วนคัน เราแน่นอนกว่า
เสียงมอเตอร์ไซค์
ขึ้นมาเหนื่อยจนจะพูดไม่ชัดแล้วนะครับ
ฟังเสียงมอเตอร์ไซค์บิดขึ้นมากันแล้วกันครับ
อ่า
นั่นแหละคือเนินความชันของมัน
เราจะดูมอเตอร์ไซค์นะครับว่าขนาดเราปั่นจักรยาน มอเตอร์ไซค์ยังอ่ารถยนต์
โอ้โห
นี่เสียงรถยนต์นะครับขนาดรถยนต์ยังขนาดนี้ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด
อาร์ แซด เซเว่น นะครับ
อาร์ เจ็ด เซเว่น นะครับ
เสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย
มอเตอร์ไซค์แบบ Honda รุ่นเก่าอ่ะ
เออ
ขึ้นจะไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้เครื่องอะไรขนาดนั้น
สงสัยเครื่อง
มันกลัวช่วงล่าง
เออ
เรามาดูเส้นทางของเรานะครับโหมันสุดยอดจริงๆคุณสุรัตน์บ้านอยู่ดอยสะเก็ดอ๋อเขาเป็นคนท้องถิ่นครับอ่ามอเตอร์ไซค์ไปได้เราไปไม่ได้
เขามีการ bye bye
<laughs> มอเตอร์ไซค์ bye bye
ใส่ bye bye
เยอะเย้ยกันนี่ว่ะ เดี๋ยวเราเช่า
เป็นสภาพรถกับสภาพคนแล้วนะครับ
คุณคิดว่าสุรัตน์สร้างภาพไหมครับทำให้แข็งแรง อืมตอนนี้เขาสร้างภาพนะครับ นี่จักรยานคุณสุรัตน์นะครับ นี่นี่นี่จักรยานคันสุรัตน์
จริงๆผมไม่ได้เป็นอะไร
นี่นี่นี่นั่นรถผมจอดอยู่ครับอ่า
จอดอยู่สง่างาม
สง่างาม แต่คันนี้ครับ
ฟังภาพไม่เป็นท่าแล้ว
โอ้โอ้มีแมงมวยด้วย แมงมวยมาเกาะมันหนักแมงมวยนี่เอง โอ้เจ้าตัวนี้ <laughs> มาเยอะเย้ยกันดิ โอ้มีขาเยอะนะเราอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเดินมาหากล้องอีก โอ้เยอะเย้ยกันมากเลย
บ้านเราเรียกไม้การผีเนี่ย
ฮะแมงมวยอ่ะ
แมงมวยเหรอ
มันกัดไหม
อ๋อไม่ใช่ตั๊กแตนต่อยมวยไม่กัดไม่กัด
เดี๋ยวไป สุรัตน์บอกว่าเป็นแมลงกิ่งไม้
นะกิ่งไม้ใบที่สีเขียวมันก็เป็นสีเขียวนี่นะครับ จะสังเกตว่าถ้าไม่
มันกลืนไปนะครับ
สีกลืนกับใบกิ่งไม้เลย
กับกิ่งไม้นะครับ อืม มันเดินเร็วมากนะ
เดินยุบยุบยุบ
ยุบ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 
เฮ้ยที่มันทำทำไมวะ
เดี๋ยวมันกัด
ไม่กัด
<laughs> อันนี้ก็คือสภาพเส้นทางที่ขึ้นมา
จากแม่กำปองนะครับ
ตอน ตอนแรกผมนึกว่าเส้นสายออกจากลำปางทางแจ้ซ้อนจะไม่โหดเออจะโหดกว่านี้มาถึงตรงนี้มันพี่น้องกันแหละ มันเหมือนกันแหละ
พอๆกัน แม่กำปองก็พอๆกัน
มีมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาครับอืมมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้บ๊ายบาย สาวสวยไปแล้ว ความจริงนะครับผมขนอุปกรณ์มาเยอะมาก เพื่อจะถ่าย บรรยากาศข้างทางนะครับแต่พอปั่นไปปั่นมา ผมล้วงกระเป๋าไม่ออกครับ แค่ขาเนี่ยผมจะยืนไม่ไหวแล้วครับต้นอะไรวะเนี่ย ใบแหลมๆอ่ะ ตอนนี้ผมปล่อยให้สุรัตน์ทำหน้าที่นะครับ ให้สุรัตน์เป็นคนสร้างภาพนะครับ อืมดูท่าทางครึ่งทางยังเนี่ย
เกือบละครึ่งทางละเพราะมันสามกิโลนะครับตอนนี้เรามาได้หนึ่งกิโลอยู่
หา สามกิโลแล้วมาได้หนึ่งกิโล
กิโลตอนนี้เรากำลังเดินทางมาได้หนึ่งกิโล เดิน ที่สาม
อืม
ในเดินผ่านจากเดินต้น
สรุปว่าผมเดินมาเกือบหนึ่งกิโลนะครับ
กิโล
นั่งจักรยานตอนลงดอยนิดนึง
ผ่านลงดอยนิดนึง
นอกนั้นผมเดิน
อันนี้ทางขึ้นเขาชัน โอ้โหเห็นแล้ว
โอ้โห
เห็นแล้วก็ชื่นใจและหายเหนื่อยไปปิดทิ้งนะครับคุณชัยมิตร
ไม่อยากกลับบ้าน
เออ ขอตามวีออสไปสักคน
สภาพ
ตอนนี้นักปั่นน่องเหล็กของเรานะครับ หมดสภาพแล้ว
หมดจริงๆ เอากุญแจไปไปเอารถมา
อันนี้ยังอนาคตข้างหน้ายังมีทางคดเคี้ยวนะครับอืมตอนนี้ จูงมาได้ครึ่งทางแล้วครับ
มันไม่ขึ้นเขาอีกนะครับ
หนหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล ทีนี้ ปั่นไปได้นิดหนึ่ง
ข้างหน้า <laughs> เป็นขึ้นเขาอีกแล้วเห็นแล้ว
เห็นอนาคตแล้ว
ทอด ทอดหัวใจไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีโฮมสเตย์นะครับให้พัก ถ้านักปั่นจักรยานที่เก่งๆนะเขาคงไม่มองนะครับแต่อย่างเรามองไว้ก็
อืม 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 โอ้ไม่ก็ดีเออ
<laughs> เราเหมาะที่จะอยู่อย่างนี้มากกว่า
เออฮะ
ไอ้พวกขาแข็งปล่อยเข้าไป ผู้ดีอย่างเราต้องนอน
มี ต้องดูไปตามลายทาง น้ำฮ้อน
ไป
หลอดอ่ะฮะน้ำฮ้อนหลอดขาวๆเออนี่ครับ
อื ม โอ้
รองเท้าหมดสภาพอย่างนี้นะครับ
คนก็หมดสภาพ
คนยังไม่หมดนะครับ
ตามรองเท้าไปด้วย ตี้ ตอนนี้จะเป็นการซ่อมรองเท้านี่ชูเมเกอร์นะครับไม่ใช่คนเยอรมันนะครับ
ซ่อมรองเท้า ชูเมเกอร์ครับ
ชูเมเกอร์ ไม่ใช่โทนี่ชูเมเกอร์นะครับตุลัสชูเมเกอร์
นั่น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 ไม่แก้วเหมาะเลยนะกะลางกะลางไม่แก้วนี่เลย
อะไรอะไร
นี่เลย
อ่ะ
เราจะซ่อมจักรยาน
นี่เลยนี่เลย นี่เลย
นั่นไหนมะ
หอมสอนนั้นอ่ะ
มันเป็น
โหเป็นแปลงงามเนาะ
มันจ้างโป๊ะ ฮะ
อุ้ยตาเป็นงามเลยล่ะ
อันนี้เอาไปต้มไข่ครับแม่
เอาไปต้มไข่
กำลังฮัดอยู่ฮัดหลอก
อันนี้ แม่กำลังจะ สานฉลอม
ยืนเล่นเลยอ่ะเป็นทำเล่น
ทำเล่นนอนกับไก่
เล่นหลับหูหลับตาทำก็งามได้ขนาดอ่ะ
เกือบวะแม่ เกือบ
อันนี้แม่ก็แปลงอะครับ
หมดอายุไข
อันนี้เจ้าเพิ่งหัด
อ๋อ
จ้าอันนี้เริ่มต้น
ครับ
อันนั้น
อย่างนี้มันคือเริ่มต้น
นิวบี้เริ่มต้น
เริ่มก้นมันนะครับ
ฐานมันจ้ะแต่อันที่จะขึ้นได้อย่างนั้นมันต้องมีความเชี่ยวชาญ
ครับ <laughs>
เราจะของไม่สอน จ้า
อ๋อครับผม
อันนั้นเป็นมือโปร อันนี้โปรมาก่อน
โปรมาก่อนเดี๋ยวนี้ก็จะโปรตาม
แต่ไม่ได้ทำนาน นี่
นี่กี่หลอดแม่เนี่ย
เหลือรอเดียว
หลอดเดียว
<laughs> ใช้อย่างประหยัด แม่บอกมีหลอดเดียว
น้องมาจากไหนกันคะลูก
น่าจะในเวียงนะครับ ใน CHIANGMAI
จะไปไหนแจ้ซ้อนหรอ
น่าจะขึ้นตรงแถว <laughs> ตรงร้านกาแฟเนี่ยแม่
ร้านกาแฟไหน
ข้างบนนะครับ
ข้างบนพี่แหม่มไปอยู่เอาไปชมนกชมไม้เหรอ
ครับ
จ้ะ นี่ขี่รถ
ปั่นรถถีบมาครับ
มาสองคนเนี่ย
ครับ ติดขนาดแม่
มันไม่ปั่นตัวต้นมาได้เลยมาสองคนแบบ
นี่ นี่ไม่เคยได้คุยนะขอถามนิดนึงนะเพื่อเป็นความรู้เห็นเวลาที่มันเนินนักๆนี่นะ
ครับ ครับ
แล้วน้องก็
อ่าครับ
อย่างนี้นะล้อมันแทบไม่ไปเนี่ยมันเหนื่อยมากนะ ใช่ไหม
<laughs> มันขึ้นอยู่กับเกียร์รถแม่ ถ้าเกียร์ดีๆมันก็ไปได้แต่ถ้าถ้าเกียร์มันไม่เยอะ
เห็นบางคันนี่นะโอ้ยมันมันแทบไม่ขยับเลยนะ
ครับ
โอ้เห็นแล้วมีความพยายามกัน
เยอะ เยอะเยอะเลยครับค่อยโยกขึ้นไป
อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ตรงนี้เราจะเห็นบรรยากาศของต้นไม้ อันนี้ก็คือ สุรัตน์เขาซ่อมรองเท้าเรียบร้อยแล้วครับ
ข้างหน้านะครับเราจะ
เราจะไปข้างหน้า
มุ่งไปสู่น้ำตกแม่กำปองนะครับ
แม่กำปอง
โชคดีนะ
ไปไม่ไหวก็จูงนะ
ครับ
บางวันนี่มันตกวันสี่รอบเลยอ่ะ
ครับ เนี่ยนะตัวตรงอ๋อ
ผมอยากให้ฝนตกครับ ผมจะได้กลับ <laughs> ผมจะได้มีข้ออ้าง
อ๋อเหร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 อ
เดี๋ยว นะไป
อ่า เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
จะเดินทางกันต่อครับ
อาจอาจประสบความต้องการ
ครับ
ครับ
ความต้องการที่ท่านว่า
ครับ
เดี๋ยวเนี่ยมืดลงมืดลงแล้วเนี่ย
ครับ
มืดค่ะแล้วบางทีเนี่ยค่ะอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ลงก็ได้เลย
ก็มืด อืม
ครับผม
อืม อยู่ๆก็ลงมาเลย
ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับแม่
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะลูกเดินทางปลอดภัยลูกจ้าม่วนม่วนเลิก
สวัสดีครับผมครับครับผมครับผมครับผม ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางในหมู่บ้าน สุรัตน์จะเดินทางไปก่อนผม ผมต่อให้ล่วงหน้าไปก่อนนะครับ
นั่นแน่
เนี่ย
แล้วผมจะจูงตามไป